ใหม่ชุดเครื่องครัวชาร์ปอมิทิส สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
ถึงเวลาแห่งความอร่อยแบบ Modern Living Solution นะคะ สูตรสำเร็จของชีวิตทันสมัยและเชฟบุ๊กเช่นเคย
ครับผม
เชฟขาวันนี้อยากจะกินอะไรที่มันแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยอะ
อือหือ
แต่ว่าก็อยากจะกินอะไรที่มันแซ่บด้วย
ได้เลยครับ Spicy Seafood Pizza ครับผม
พิซซ่า
นะพิซซ่า
ลืมไปหรือเปล่าว่าบอกว่าง่าย
ง่ายมากเพราะเรามีตัวช่วยครับเรามีเตาอบไฟฟ้าสี Amethyst นี่แหละครับผม
ค่ะ
ง่ายมากงั้นเราเริ่มทำจากแป้งก่อนไหม
ได้อ่ะมาสลับที่กันมาสลับที่กัน
ครับผมทำจากแป้งก่อนนี่ครับเราก็จะมีเครื่องผสมอาหารสี Amethyst นี่นะครับผม
ครับ
นี่ง่ายๆเลยครับเปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยครับเริ่มจากแป้งก่อนเลย ก่อนที่เราจะใส่ของเปียกลงไปก็คือนมนะครับเราก็จะผสมน้ำตาลกับเกลือลงไปด้วยในนี้ใช่ครับ
ค่ะ อ๋อ พอแล้วไหมคะ
ครับพอแล้วครับได้ที่แล้วครับ
โอเค
สังเกตง่ายๆว่าพอหรือยังดูว่าตัวแป้งไม่ติดขอบอ่างผสมแล้วนั่นแหละก็คือว่าใช้ได้แล้วโอ้โหนี่
หวี
น่าทานมาก
แล้วเราขั้นตอนต่อไปเราทำยังไงคะ
อ่ะ เราต้องพักเอาไว้ครับประมาณ20นาทีครับแล้วเดี๋ยวแป้งเขาจะพองขึ้น
ขึ้นแล้วอ่ะฟูแล้วนะคะเนี่ย
ฟูแล้วครับนี่ให้ดูนิดหนึ่งนี่เป็นไงครับ
20 นาทีผ่านไป
แล้วผิวจะเรียบเนียนมากขึ้นนะ
เออน่ากินน่ะ
ครับ อ่ะงั้นเรามาเริ่มทำตัวเป็นให้เป็นแป้งพิซซ่ากันเลย
นี่ไงเดเมียนนี้
ครับผม แล้วก็เอาเข้าเตาอบเลยครับผม ไว้ที่ล็อกกลางนี้ครับ แล้วก็อบด้วยไฟ200องศาเซลเซียสประมาณ10นาทีครับแค่นั้นเอง นี่ครับผมใช้ไฟบนล่างครับแต่ว่าไม่ต้องใช้พัดลมแล้วก็ใช้เวลาประมาณ10นาที แค่นี้เองและระหว่างนั้นเราก็จะมาเตรียมเหมือนกับซอส
ทำยังไงอะคะ
ก็เอาเครื่องทั้งหมดแค่นี้ครับ ไปปั่นเลยพอทำเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ
เสร็จแล้วล่ะ
ครับ 10นาทีแล้วครับเอาออกมาเลยแบบนี้
ครับ
ใช้ไฟบนอย่างเดียวนะครับตอนนี้เราจะปรับให้เหลือแค่ไฟบนอย่างเดียวแล้วก็อบต่อไปอีก15นาทีที่อุณหภูมิ200องศาเซลเซียสเหมือนเดิมครับ
เออไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าพิซซ่ามันจะง่ายขนาดนี้นะคะ
ใช่ครับผม
เลิศมากเลยค่ะเชฟ
ทำง่ายมาก
เออง่ายจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะเรามีตัวช่วยดีแหละ
ใช่แล้วครับผม
นะคะเตาอบสีอเมทิสและเพื่อนพ้อง
ครับทั้ง 4ชิ้นเลยครับ
คือถ้ามีครบ4 ชิ้นนะ เลิศ
ฮะ
บ้านจะแบบสวยและชีวิตแม่บ้านสวยๆอย่างเราก็จะง่ายมาก
กับซึ่งเตาอบสี Amethyst ของเรานะครับปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่70ถึง250 องศาเลย
ถูกต้องนี่ทำมาหลายเมนูแล้วนะคะปิ้งก็ได้ย่างก็ได้อบก็ได้แล้ว
ครับผม ครับผม
work มากคือขนาดว่าไก่ทั้งตัวยังใส่ไปได้เลย
เข้าไปได้เลยครับแล้วก็ มีไฟทั้งบนล่าง เพราะฉะนั้นอาหารจะสุกพร้อมๆกัน
ค่ะ
และยังมีระบบลมร้อนที่กระจายความร้อนทั่วทั้งเตาครับ
ถูกต้อง
ทำให้เวลาเราเอาอาหารเข้าเตาอบแล้วเราไม่ต้องมากลับให้เสียเวลาเลย เพราะว่าความร้อนจะกระจายทั่วถึง
ใช่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูรายละเอียดส่วนผสมว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ เข้าไปดูได้นะคะที่ www.thaicity.co.th ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าสนใจงาน DIY นะคะ หรือว่าการตกแต่งจานอาหาร หรือว่าเมนูอาหารฟิวชั่นนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ www.sharpvclub.com แต่ว่าตอนนี้อยากจะแนะนำให้เข้าไปที่ Facebook ของ Sharp V Club ด้วย เพราะว่ากำลังมีกิจกรรมช่วงชิงหม้อหุงข้าวชาร์ปแคนดี้นะคะ สีสันสดใสใบจิ๋วหลิวน่าเอ็นดูมาก
อื้อหือ
เหลืองแล้วค่ะเหลืองแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับผม
หอมด้วยอ่ะ
โอ้โห ดูชีสเดือดเลยครับ
น้ำลายไหล โอ้โห
พิซซ่า spicy seafood ครับ
เลิศมากค่ะ
ครับ
อันนี้ถูกใจมากต้องขอบคุณมากเลยนะคะเชฟบุ๊กที่มาอยู่กับเดียตลอด
ครับ ครับผม
1 เดือนนะคะ แล้วก็
ครับ
แนะนำเมนูเด็ดๆตลอดเลย โอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
นะ แน่นอนครับผมนะฮะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปเรามาชิมกันนะ
ชิมดีกว่าครับ